ข้าได้ข่าวว่า เจ้ามีอาคมเก่งกล้าในอาณาเขตนี้ใช่หรือไม่
ไม่แล้ว อยากลองเบิ่งปะล่ะ จะแสดงให้ดู
ไหนเจ้าลองทำให้ข้าดูสิ
เดี๋ยวจะระเบิดเขาลูกโดนให้ดูนะ คอยดูนะ เออ
งั้นขอวัดพลังหน่อยละกัน
เอาเลย โอ้โอ้ เออ โอ้ โอ้ ไอ้เออเออ เออ เออ เออ
<laughs> มันปวด
ปวดแขนมันเจียงไหล
จริงมันดันจริงเลยอ่ะ
เมื่อกี้เหมือนปวดขี้
ทีนี้ก็ เดี๋ยวบอกว่า เดี๋ยวจะใช้พลังอันสุดยอดเอาจริงแล้วนะ
ท่องคาถานะ เอาตรงนี้
เริ่มนะจำได้ยัง
จะเอาจริงแล้วนะท่องคาถานะ